นี่คือทางเข้าพระราชวังนะครับ ไกด์บอกว่าประตูกลางจะเปิดให้แขกบ้านแขกเมืองที่
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะพี่
ยศใหญ่เข้าเท่านั้น ส่วนทั้งเออคนเวียดนามเข้าทางไหนครับ ไกด์สมชาย
ครับทางแขกท่องเที่ยวจะต้องเข้าด้านในชมเมืองหลวงเก่าเขาเรียกพระราชวังครับผม
ครับ
ชื่อพระราชวังไดโนย
เรื่องประตู
ประตูคนเวียดนามประตูขวาต่างชาติประตูซ้าย
อ๋อ อ๋อ
ประตูกลางเปิดต้อนรับแขกผู้ใหญ่ทั้งนั้น
อ๋อพวกระดับกษัตริย์อะไรเงี้ยนะครับ
ครับผม ครับ
เราจะเข้าประตูซ้ายนะครับ ประตูขวาของคนเวียดนาม ก็ต้องมีการซื้อตั๋วเข้านะครับ